คลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องหน้ากากวิทยุรถยนต์สำหรับยี่ห้อ AUDI รุ่น A หก ปี สองพันสอง ถึง สองพันหก ขนาดจอ เก้า นิ้วนะคะ หน้าตาของรถยนต์จะเป็นรูปที่แสดงอยู่ค่ะ และนี่คือหน้าตาของคอนโซลรถรุ่น A หก ค่ะ หน้ากากรุ่นนี้จะเป็นแบบหน้ายาวจากช่องแอร์ลงมาถึงตัวควบคุมแอร์ด้านล่างนะคะทางด้านซ้ายมือจะเป็นจอ เก้า นิ้วประกบกับกรอบวิทยุเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังของจอจะมีที่ยึดรูน็อตทั้งสี่รู ทางร้านมีแถมน็อตให้ด้วยนะคะ ถ้าจอขนาด เจ็ด นิ้วหรือ สิบ นิ้วจะไม่สามารถใส่ได้ต้องเป็นขนาด เก้า นิ้วเท่านั้นค่ะ สำหรับขนาดของจอความยาวจอด้านบนคือ ยี่สิบสามจุดสาม เซนติเมตรนะคะความยาวของจอด้านล่าง ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ส่วนความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ถ้าสนใจสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้ด้วยค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ